คุยเก่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว น้องขวัญใจเมืองสุรินทร์ค่ะ พบกับพี่แสนคูณนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าจ้า เป็นไงบ้างคะพี่แสนคูณ กินเก่ง นอนหลับสบายนะคะ อ้าว หวัดดีอะไร ขออะไรกิน ฮะ อ๋อ น้องหยกถามเมื่อกี้ ผมก็เลยตอบน้องหยกครับ คุยเก่ง กินหญ้าให้หมดก่อนค่อยคุยนะครับ หญ้าที่อยู่ตรงขากินให้หมดก่อนนะครับ โอ้ยหญ้าเขียวๆนั่นผมกินยังไม่หมดเลย เดี๋ยวรอก่อนนะครับ พี่แสนอย่าดื้อ